มาค่ะ วันนี้เข้าป่านะคะ เข้าป่า แต่ไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะ นี่ป่าอยู่ ที่เจ้าดำน้อยอยู่นะคะ นี่เป็นคุณตานะคะ ที่เผาถ่านที่นุกเคยเล่านะคะ ว่าคุณตาจะเอาน้ำเอาอะไรวางไว้ให้บริเวณแถวเนี้ยค่ะ ที่เจ้าดำน้อยเขาอยู่นะคะ เอาน้ำไว้ให้กินแล้วเกิดว่าฝนตกฝนลงเขาก็จะมีที่หลบฝนอยู่ตรงที่คุณตาเผาถ่านเนี่ยค่ะ วันนี้นุกมาประมาณ 10 โมงเช้านะคะ นุกรีบมาหาเจ้าดำ เพราะว่าถ้าบ่ายมาฝนชอบตกนะคะ ก็เลยมาก่อนแล้วก็มาเรียกหาเขา แล้วก็ไม่เคยเดินเข้ามาลึกขนาดนี้นะคะ พอดีเห็นคุณตาเผาถ่านอยู่ เพราะว่ารู้จักกันนะคะ คนในหมู่บ้านเก่านะคะ ที่เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันรู้จักกัน ก็เลยกล้าเดินมา แล้วก็ปรากฏว่า <laughs> เรียกตั้งนานดำก็โผล่มาทางนี้นะคะ ตรงที่เขาเคยกินอาหารเนี่ยแหละค่ะ ก็ออกมาหาเด็กๆข้างนอกบ้างนะคะ ก็เป็นแบบ ล้อหมุน บางทีล้อหมุนมันก็เป็นการผ่อนคลายนะคะ ขี่รถมาหาพวกเด็กจรที่ได้กินอาหารจากเราแล้วมันก็รู้สึกว่าใจฟูนะคะ บางที อยู่แต่กับเด็กที่บ้านมันเต็มคาราเบลมาก บางทีมันก็แบบ อยากไป หาเด็กๆจรแล้วมันก็สบายใจจริงๆก็มาทุกวันนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เอาอาหาร
กลัวอะไร
เทไว้ให้ นี่มาละ
ไม่กล้ากินเหรอ
มากินแล้วนะคะ กินแบบระแวงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ทั้งมองทั้งกินทั้งโอ้ เดี๋ยวแม่ก็ไปละเอากินกินกินแม่จะไปละ ขี้กลัวค่ะ แบบระแวงนะคะ เขาระแวงเขาแบบว่า กลัวจะมีภัยเนาะขนาดเอาอาหารมาส่งให้เกือบเดือนแล้วนะคะ เกือบเดือนไม่เคยเว้นวันเลย เอากิน พอเดินไปใกล้เขาจะหนีอะค่ะดู อุ้ยเดี๋ยวให้ดูรถไฟ ดูรถไฟค่ะ ตรงนั้นไม่รู้ว่ามองเห็นไหม นี่มีรถไฟนะคะ มีรถไฟ รถส่งสินค้าหรือส่งน้ำมันหรือส่งอะไรไม่รู้ เป็นรถไฟนะคะ นี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ก็ ยังขับขี่ ลื่นไหลดี เหมือนของใหม่เลยนะคะ ที่แม่นาซื้อให้ค่ะ ขอบพระคุณแม่เสมอมาเลยนะคะ เพราะว่าลูกใช้คนเดียวแล้วก็ดูแลดีนะคะ รถก็เลยใช้งานได้ดี เดี๋ยวนุกจะออกไปแล้วค่ะ ให้ดำน้อยเขากิน นั่นทั้งกินทั้งระแวง โอ้ยท่าเดิม ท่าเดิมมันจมูกติดข้าว ทั้งกินทั้งระแวงไปดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะเอาอาหารมาส่งเด็กๆนะคะ มาบ้านน้องแจนนะคะ ซึ่ง ไม่ได้มานานมาก พอดีทุกครั้งที่หลายครั้งที่มาให้อาหารเด็กจรนะคะ ก่อนถึงบ้านน้องแจนเนี่ยจะสวนทางกับน้องแจนบ่อยนะคะ เขาไปรับลูกเขาที่โรงเรียน เขาไปรับลูกเขาหรือไม่เขาก็ไปหาขายของขายผักขายอะไร ก็สวนกันบ่อยนะคะ ก็เลยได้เอาเงินให้น้อง <coughs> ไว้ซื้อข้าวสารอยู่เรื่อยเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ มาหาน้องที่บ้านนะคะ คืออยากมาหาหมาที่นี่ด้วยค่ะ ก็เลยมาดูว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เลยเอาเงินมาให้น้องไว้ซื้อข้าวสารประมาณ100กว่าบาทนะคะ ก็ประมาณหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็หมาก็อยู่ครบ3ตัวแล้วมีน้องอีกตัวหนึ่งเห็นมากินอาหารด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ น้องตัวนั้นอันนี้ตัดมาเด็กๆที่บ้านนะคะ เอาของเล่นให้เขาเล่นนะคะ เอาของเล่นมาให้เขาเล่นแล้วก็ ของเล่นอันนี้นุกสั่งมา100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาท ก็จะมีเด็กหน้าบ้านกรงข้างบ้านแล้วก็ เด็กๆในบ้านเล่นด้วยนะคะ แต่วันนี้จะให้ชมเด็กๆข้างนอกเล่นกันก่อนนะคะ เล่นของเล่นนะคะ มีหมาตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ามากินอาหารบ้านน้องแจน น้องแจนเขาบอกว่าเขาสงสาร เพราะว่า เจ้าของหมา ชอบตีหมาอย่างเงี้ยค่ะ ชอบตีเวลาเขาแบบบางทีหมาเขากัดรองเท้า เอาไปซ่อนหรือกัดหรืออะไร ก็จะตีตีตีหมาแล้วไม่ให้เขากินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยู่บ้านใกล้น้องแจนเขาก็หลบเข้ามา น้องแจนเขาก็สงสารเขาก็เอาอาหารให้กินนะคะ อาหารเม็ดหมานั่นแหละค่ะ โอ้ slow motion <laughs> เนี่ยแหละค่ะ นุกก็เล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้มานั่งทำคลิป อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้าน ประมาณบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง ก็ทำคลิปแล้วก็ซักผ้าไปด้วย งานที่บ้านยังไม่เสร็จเลยค่ะ แต่ว่า ก็มา ก็ไปก่อนเมื่อเช้านี้ ไป หาเด็กๆก่อน ต้องรีบไปไม่งั้นฝนมาแล้วจะแย่นะคะ ช่วงบ่าย เป็นอะไรที่เร่งรีบมากนะคะ เป็นแบบ ชีวิตต้องแบ่งเวลา ช่วงบ่ายต้องแบ่งเวลาให้เด็กจรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าก็เลยดูแลเด็กๆที่บ้านนะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนแผนนะคะ จะไปประมาณ 10 โมงนะคะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา ตีสามนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ แม่นุกตื่นตีสาม เพราะว่า <laughs> ตอน3 ทุ่มอ่ะกำลังจะมาเคลียร์เด็กๆอะไรเสร็จหมดแล้วกินข้าวอะไรเสร็จ3 ทุ่มก็เลยเข้าห้องนะคะ ว่าจะไป ตอบคอมเมนต์สักหน่อยแล้วจะอาบน้ำนอน แล้วก็ปรากฏว่าหลับนะคะ หลับแบบไฟก็ไม่ปิดนะคะ หลับแบบตั้งแต่3 ทุ่ม ไปจนถึงตีสามนะคะ เพราะว่าร่างกายมัน รู้สึกว่ามัน มันล้านะคะ มันล้า ก็เลยตื่นขึ้นมาตีสามเอา ตายแล้วนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาตีสามก็เลยไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเลย เพราะว่าตอนนอนหลับไปก็ไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> อาบน้ำเสร็จนอนหลับ นอนก็ไม่หลับอีกนะคะ ก็เลยมาตอบคอมเมนต์มาดู YouTube ช่องของตัวเอง ว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาบ้างเงี้ยค่ะ ประมาณตีห้าครึ่งก็เลยตื่นค่ะ ตีห้าครึ่งตื่นเคลียร์เด็กๆให้เรียบร้อยให้ไว เพราะว่า10โมงอ่ะ ต้องกะว่าจะออกไปหาเด็กจรละ เพราะว่า ถ้าฝนมา ช่วงบ่ายก็ลำบากค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปก็ฝนมา ก็เปียกฝนอยู่บ้างค่ะ เมื่อวานนี้ทั้งลมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ ต่อไป ก็จะไป ช่วงปิดเทอมเนาะ ไม่ได้ไปทำงานก็ จะไปไม่เกินเที่ยง เพราะว่าสงสารเด็กๆ เขาคงจะหิวเนาะ เขารอกินแต่ช่วงเย็น ก็ทั้งวันก็คงจะหิว โดยเฉพาะเจ้าหมาดำน้อยในป่านะคะ นี่แหละค่ะ นุกก็มาเล่าสู่ทุกๆท่านฟังนะคะ เจ้าสีเทา เดี๋ยวจะคุยคลิปหน้านะคะ สีเทา คลิปนี้นุกก็เล่าตามที่นุกไปมาวันนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> เอาของเล่นมาให้เด็กๆเล่นอาจจะเป็น slow motion หน่อยนะคะ เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ แล้วก็ นั่นเห็นไหมคะ ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ ของเล่นนะคะ อันละ100กว่าบาทค่ะ แม่นุกซื้อให้พวกเขานะคะ พากันตื่นเต้นนะคะ พากันตื่นเต้น นานๆก็จะเอาของเล่นมาเล่นด้วย ถ้าเป็นอะไรที่ไม่ทนนี่เด็กจะทำพังหมดเลยนะคะ ของเล่นพังหมดเลย แต่อันนี้มันรู้สึกมันจะเป็นยางนะคะ มันจะเป็นเหมือนหางหนูเนาะ ปัดไปปัดมา พวกเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ วันนี้ก็แดดเปรี้ยงร้อนอีกนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยจะเป็นฮีทสโตรกนะคะ ก็ระวังตัวอยู่นะคะ เวลาไปไหนก็เอาขวดน้ำไปด้วยนะคะ บางที มันเป็นไปได้นะคะ คนเรามันแดดร้อนมากแล้วออกจากบ้านนะ มันวูบไปเลยก็ได้นะคะ นี่ เจ้าสายฟ้า ไม่ใช่เจ้าสายฟ้า เจ้าสายทานนะคะ สายทาน แล้วอันนี้ก็เด็กหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่ โอ้ย สนุกจังเลย สนุกก็เล่นไปเลย เดี๋ยวแม่นุกก็จะไป เคลียร์กระบะทรายข้างๆบ้านต่อ แล้วก็ ซักผ้านะคะ รีบตากผ้าให้มันทันแดดนะคะ ท้องฟ้าก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ อยู่ๆก็มืดครึ้มมาแล้วก็ฝนตกซะงั้นนะคะ อากาศแปรปรวนนะคะ ร้อนอบอ้าวทุกวันแล้วฝนตกทุกวันแล้วตกแล้วไม่เย็นนะคะ ตกแล้วก็ยังร้อนอีกนะคะ โห เมืองไทยนะคะ เมืองไทย สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ